สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้แอดมินหนอนพาเที่ยว จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ เขตหนองจอกนะจ๊ะ วันนี้เราจะพามาดูค้างคาวแม่ไก่อยู่ตรงถนนคลองสิบ สิบสี่ ค้างคาวแม่ไก่อยู่ตรงเนี้ยมานานมากแล้ว มาตั้งแต่สมัยแบบเรายังเด็กๆอ่ะเราตอนเราเรียนเงี้ยเราก็ยังเคยมาบ้านเพื่อนเงี้ยเราก็จะเจอค้างคาวแม่ไก่จะอยู่ข้างในนู้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ไป ไปกันเลย อืม อืม เราก็เข้ามาถึงตรงจุดที่ชมค้างคาวแม่ไก่แล้ว แต่ป้ายจะเลือนลางนิดนึงเพราะว่ามันเนิ่นนานและป้ายทำจากไม้ อันนี้เป็น บ้านของชาวบ้านนะ บ้านเขาจะซอยจะเลี้ยวเข้าไปข้างในนี้ ข้างในนี้อันนั้นนก พระอาทิตย์กำลังอัสดง แล้วก็ ค้างคาวตอนนี้กำลังนอนอยู่ เดี๋ยวเราพาไปชมภาพค้างคาวที่นอนอยู่ดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวเราพอดูค้างคาวจากด้านในเสร็จเดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างนอกกันว่า เอ่อค้างคาวบินออกมา ทางไหนอย่างไรบ้าง เราไม่แน่ใจว่าข้างนอกอ่ะจะเห็นค้างคาวได้เยอะขนาดไหน แต่ว่าข้างในป่าสวนข้างในที่เป็นสวนค้างคาวเยอะมากๆ อืม แล้วก็ ช่วงนี้เนาะเราก็อย่าลืมใส่แมสป้องกันกันด้วยนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสัตว์แบบนี้จะนำพาอะไรมาหรือเปล่า เดี๋ยวเรา เข้าไปดูข้างในกันก่อนดีกว่า แล้วก็เราก็จะไปออกไปชมข้างนอกสวนดูเวลาค้างคาวบินออกมาจากรังของเขาเนาะ ไปไปกัน เพื่อนๆ เราเข้ามาถึงกันแล้ว ค้างคาวแม่ไก่เกาะอยู่บนต้นไม้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เกาะตรงไหนบ้าง แต่ถ้าเกิดอยู่ตรงเนี้ยเราจะไม่เห็นเวลาที่ตัวค้างคาวอ่ะบินออกไปนะ เราต้องออกไปดูข้างนอกว่าเขาบินไปทางไหนบ้าง แต่ข้างหน้าจะมี ป้ายบอกอยู่ว่า ตรงนี้มีค้างคาวแม่ไก่แต่ป้ายมันจะหลุดลุ่ยแล้วมันจะพังแล้ว แล้วก็เข้ามามันจะเป็นบ้านเขาจะเป็นบ้านคน บ้านคน อืมเราเข้ามาในซอยบ้านคนแล้วก็เกรงใจเขานิดนึง โดยการเบิ้ลรถเอ้ยไม่ใช่โดยการทำเงียบๆเบาๆแต่เราก็จะมาส่องดูค้างคาวนี่อยู่ข้างหลัง อยู่ที่ต้นนี้กับพุ่มป่าพุ่มนี้นะ นี่ไง ค้างคาว เต็มต้นจามจุรีนี้เลย ดูดิ เพื่อนๆเห็นกันไหม โอ้ เนี่ยเต็มเลยกล้องเราซูมได้แค่นี้เสียดายจัง แต่ข้างในก็มีอีกนะแบบข้างในเป็นป่ามันก็จะมีอีก ตรงนู้นก็มีต้นตรงนู้น มี มียุงด้วยนะเพื่อนๆน้องเริ่มบินกันแล้วเนี่ย นี่ไงน้องบินแล้ว ว้าว ค้างคาวแม่ไก่ที่นี่ตัวใหญ่ นี่ค้างคาวเริ่มบินกันแล้ว ดูสิ ว้าว เต็มเลยอ่ะน้องกำลังจะเตรียมออกหากิน โห อืม ทุกคนเริ่มตื่นกันละทุกตัวไม่ใช่ทุกคน ว้าว โอ้นี่ไงเขาบินกันแล้วเนี่ย ค้างคาวแม่ไก่จะ กินผลไม้ แล้วก็กินพวกแมลงตัวเล็กๆ หรือว่าหนูนา อะไรอย่างนี้ ตัวเล็กๆเงี้ย นั่นแหละ เนี่ยเขาเตรียมตัวจะออกไปหากินกันแล้ว
เขากำลังจะล่าเรา
ล่าเหยื่อ เพื่อนๆ หลังจากที่เราไปดู ข้างในมาว่าค้างคาวเขาบินยังไงนอนยังไงอะนะ แล้วก็บินออกยังไง แต่สรุปแล้วก็คือเราออกมาดูข้างนอกตรงเนี้ย เราก็จะไม่เห็นเขาบินเพราะว่าเขาบินแบบกระจัดกระจาย ออกออกมาก็คือที่บ้านเขาที่เป็นต้นไม้เขาก็จะบินกระจัดกระจายออกไปทำมาหากินของเขากัน เอาเป็นว่าเราจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่า ค้างคาวแม่ไก่ณหนองจอก ใคร อยากเห็น ก็มาดูได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากเห็นแบบอลังการเราก็ว่าน่าจะดีที่สุดก็คงที่ราชบุรี เนาะ เอาละ เราไปก่อน อุ๊ย มีเด็กอะไรน่ะ เอาละไปก่อนดีกว่า จบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็คลิปหน้าเราจะพาไปไหนกันในหนองจอก เดี๋ยวมาติดตามกันดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ บ๊ายบาย